ชีลองฟาร์ม สวัสดีครับ จากอำเภอเมืองชัยภูมิ เลี้ยงแพะยังไงให้เจ๊ง ให้ขาดทุน ให้ล้มละลาย ก่อนอื่นก็ขออนุญาตท่านที่แชร์ประสบการณ์ โทรมาเล่าสู่กันฟังให้ทางชีลองฟาร์มได้รู้นะครับว่า เขาลงทุนไปหลายแสนบาท ผลสุดท้ายก็เจ๊ง เจ๊งเพราะอะไร ขาดทุนเพราะอะไร มารับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ก่อนอื่นพี่เขาก็โทรมาบอกว่า เขาลงทุนสร้างโรงเรือนสามแสนบาทครับ โรงเรือนอย่างใหญ่ อย่างสวยงามมากครับ ยกพื้นสูง ใช้เหล็กทั้งนั้นเลย งบประมาณสามแสนบาท เมื่อสร้างโรงเรือนเสร็จแล้ว ก็ได้สั่งซื้อแม่แพะและก็พ่อพันธุ์ออกมา ราคาก็รวมทั้งสิ้น สองแสนบาท ทั้งแม่แพะและพ่อพันธุ์เอามาเลี้ยงนะครับ รวมทั้งสร้างโรงเรือน สามแสน และซื้อพ่อแม่พันธุ์แพะมา สองแสน รวมแล้วลงทุนทั้งหมด ห้าแสนบาท พี่เขาก็ทำการเลี้ยงดูอย่างดีครับ โดยสำคัญจ้างคนงานมาด้วย ให้คนงานคอยตัดกฐิน คอยตัดหญ้า ซื้อหัวอาหารบำรุงอย่างดีครับ กลัวแพะไม่อ้วน กลัวแพะผอม ดูแลให้แพะได้กินอาหารอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารได้เต็มที่ ให้อาหารการอยู่การกิน แต่หลักสำคัญพี่ของเขายังไม่ได้ศึกษาเลยครับ ว่าสายพันธุ์แพะมีสายพันธุ์อะไรบ้าง ตลาดต้องการสายพันธุ์อะไร การดูแลการรักษา การทำคลอด เรายังไม่ได้ศึกษาการรักษาโรคเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็ซื้อแพะลงมาเลี้ยงเลย ประมาณเดือนสองเดือน แพะก็เลี้ยงดีครับ คนงานก็หาอาหารได้เก่ง เลี้ยงมาสองสามเดือน แพะแกะอุดมสมบูรณ์แข็งแรงมาก อ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่เมื่อมีอากาศเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แพะบางตัวมีอาการป่วย ป่วยส่วนมากก็เป็นหวัดเป็นไอ เป็นจามนะครับ และเป็นหลายๆโรค แต่ก็ไม่ได้วิจัยไม่ได้คุยครับว่าเป็นโรคอะไร เมื่อป่วยแล้วแพะป่วยแล้ว ทางนู้นปศุสัตว์ยังไม่มี ก็คือว่าปศุสัตว์อยู่ไกลครับ ไกลที่ฟาร์มของพี่เขา พี่เขาก็ไม่ได้ไปติดต่อให้คุณหมอปศุสัตว์มาดูแล แต่ก็ให้พนักงาน คนงานและตัวเองดูแล โดยศึกษาผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ผ่าน Google บ้าง ลองผิดลองถูก ลองรักษาด้วยตนเอง ผลสุดท้ายนะครับ แพะก็ทยอยตายไปตายไป ตายไปจนหมดเลยครับ นี่นะครับที่เราจะแนะนำไว้ว่า การเลี้ยงแพะแกะไม่ได้เลี้ยงง่ายอย่างที่คุณคิด ต้องศึกษาได้ดีก่อนครับ ศึกษาด้านการจัดการโรงเรือน การอาหาร สายพันธุ์แพะแกะก่อน การรักษาโรคเบื้องต้น และอีกหลายๆอย่าง การเลี้ยงแพะไม่ใช่เป็นการเลี้ยงแบบสบายสบายครับ ต้องเข้าใจหลัก เข้าใจสายพันธุ์ และเข้าใจอาหารการกิน เข้าใจการรักษาโรคด้วย ยังไงท่านผู้ชมท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้แล้ว ก่อนที่คิดจะเลี้ยงแพะ แนะนำให้ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ศึกษาในหลายด้าน ในหลายช่อง เช่นช่อง YouTube มีหลายช่องที่เปิดให้ประชาชนเกษตรกรได้เรียนรู้ได้ศึกษาเบื้องต้น ศึกษาผ่าน Facebook ก็มี มีพี่ๆหลายท่าน คอยคอมเมนต์ คอยโพสต์ บอกวิธีการเลี้ยง วิธีการป้องกัน แนะนำการใช้ยาเบื้องต้น ก็มีนะครับ สรุปแล้วนะครับ พี่เขาก็สูญเสียไปทั้งหมด ทั้งสิ้นทั้งการสร้างโรงเรือน การซื้อแพะแกะ จ้างคนงานมาเลี้ยงก็ราวๆประมาณครึ่งล้านนะครับ ผลสุดท้ายพี่เขาก็เลิกล้มการเลี้ยงแพะเลย ไม่เลี้ยงแพะแกะอีกแล้วครับ ก็ขอเตือนก่อนนะครับที่ใครจะเลี้ยง ศึกษาได้ดีก่อน ทั้งทางด้านสายพันธุ์ การรักษาโรคเบื้องต้น การจัดการโรงเรือน การอาหาร จะใช้อาหารประเภทใด โดยสำคัญนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ต้องมีตัวยารักษาเบื้องต้นก่อน อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเลี้ยงแพะยังไงให้เจ๊ง ให้ขาดทุน สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการเล่าสู่กันฟัง ก็อยากให้เกษตรกรทุกท่าน พึงตระหนักดีๆนะครับ การเลี้ยงแพะแกะไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องชีลองฟาร์ม สวัสดีครับ